ไหนเขาขึ้นทางไหนล่ะ
บันได ฟิวบันไดนี่แน่ แล้วกัน
แล้วแน่กับมึงกับยุลุ่มไทยพี่เขาก็ มึงก็ไปเอิ้น
หาทางขึ้นที่รีสอร์ทนี่ไง
ใช่รีสอร์ทอ๋อ เอ้า ขึ้นทางไหนอะ
ฝั่งนู้นก็เข้าได้
เอ้า
มันวนหากันหมด เนี่ยคือถึงบอกว่าพี่ขึ้นมาแล้วก็เอาโทรศัพท์ให้บาสถ่ายรูปให้เพราะว่าตรงนี้
เอาให้น้องถ่ายเออ
มันจะเห็นเป็นป้ายเห็นเป็น
ตรงไหนอะ
ฮะ บาหานี่
อ๋อ
อ๋อ
จริงเหรอนี่ตรงนี้ล่ะได้ไหมเนี่ย
ย้อนแสงเหรอ
น้องย้อนแสงปะ มันบอกงาม
ตัวด้วงนี่คือ